ที่ผ่านมาชีวิตของคุณเป็นอย่างไร ลองใช้วิธีการทำบุญเสริมดวงชะตาราศีเพื่อให้ชีวิตของคุณมั่งคั่งร่ำรวย ลองดู ถึงจะเหลืออีกไม่กี่เดือน แต่ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ สายมูต้องลงมือทำ แปดเดือนที่ผ่านมาคุณได้รับสิ่งใดสมหวังผิดหวัง ลองมาฟังการทำบุญตามราศีเพื่อให้ชีวิตดีและก็มั่งคั่งร่ำรวย มาเริ่มต้นที่ราศีเมษผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภา ว่ากันว่าปีนี้ราศีเมษจะดวงดีปังดังเปรี้ยงแบบจัดเต็มคาราเบลเลยทีเดียว ถือว่าเป็นข่าวดี สายมูแนะนำให้ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์สองครั้ง ครั้งแรกเป็นสัตว์ปีก ครั้งที่สองควรทำบุญปล่อยสัตว์น้ำ เชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงชะตาไม่ว่าจะด้านการงานการเงิน จะดีขึ้นพร้อมๆกันและควรสวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิร่วมด้วย สอง ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สามสิบ มิถุนา ว่ากันว่าปีนี้ราศีพฤษภจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เน้นไปทางการทำธุรกิจ และเรื่องการงานจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ สายมูแนะนำว่าทำบุญถวายผ้าสองครั้ง โดยครั้งแรกให้ทำบุญถวายผ้าห่มองค์พระใหญ่ เช่นพระประธานในโบสถ์ ครั้งที่สองเป็นการถวายผ้าไตรจีวรแด่พระสงฆ์ในวัด การทำบุญแบบนี้เชื่อว่าจะช่วยให้ตัวของคุณได้พบกับเรื่องดีๆตลอดนั่นเอง และควรสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรร่วมด้วย สาม ราศีเมถุนผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคม ว่ากันว่าปีนี้ราศีเมถุนนั้นจะดีกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอน ปัญหาทางด้านการเงินจะคลี่คลาย การสร้างเนื้อสร้างตัวได้ตามที่ใฝ่ฝัน สายมูแนะนำว่าราศีเมถุนควรไปทำบุญตักบาตรด้วยอาหารประเภทเส้นจำนวนสี่อย่างในวันพุธ ทำพร้อมกันสักครั้ง เชื่อว่าถ้าถวายปัจจัยลงไปท้ายด้วยเลขสี่จะเสริมดวงอีกสิบเท่า ควรสวดมนต์บทชัยมงคลคาถาร่วมด้วย สี่ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหา ว่ากันว่าปีนี้ราศีกรกฎนั้นจะหมดเคราะห์อย่างแน่นอน ดาวเสาร์นั้นโยกย้ายไปช่วงมีนาคมจะทำให้ชีวิตของชาวกรกฎดีขึ้นทันที สิ่งไหนที่อยากทำจะสำเร็จแบบช้างมาฉุดก็ไม่อยู่ แนะนำให้ไปทำบุญที่วัดเก่า วัดเล็กๆ ทำบุญเกี่ยวกับหลอดไฟ หรือไปถวายปัจจัยค่าไฟ ควรทำเป็นเลขจำนวนขี้ อานิสงส์จะส่งให้ชีวิตก้าวหน้าแบบไม่มีอะไรมาขวางเลย แนะนำให้สวดมนต์บทไตรสรณคมร่วมด้วย จะส่งผลดีแบบทวีคูณ ห้า ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ว่ากันว่าปีนี้หนุ่มสาวราศีสิงห์จะเหนื่อยมาก เพราะดาวเสาร์เล็งดวงชะตา หนักเหนื่อยหน่อย แต่อยากให้สู้ อย่าท้อ เพราะรางวัลความเหนื่อยนี้คือความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่มากเกินความฝันของตัวเองแน่นอนสายมูแนะนำว่าชาวราศีสิงห์ควรไปทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพ และผ้าดิบในวันเดียวกัน ถ้าไปทำบุญตามมูลนิธิ ให้ลงท้ายด้วยเลขเจ็ด และที่สำคัญ รีบสะสมแต้มบุญไว้เพราะจะช่วยทำให้ชีวิตของคุณราบรื่นในปีหน้าควรสวดมนต์คาถาชินบัญชรร่วมด้วย หก ราศีกัน ผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลา สำหรับราศีกันอยากจะทำอะไรให้รีบคิดรีบทำในช่วงปีนี้เพราะจะดีสุดๆไปเลย มีโอกาสสำเร็จสูงมาก ทำอะไรจะเหนื่อยขึ้น แต่ถ้าดวงยังดีเหมือนเดิม สายมูแนะนำให้ทำบุญถวายสังฆทานอาหารแห้ง และต้องจัดด้วยตนเอง เก้า ชนิด ควรเป็นอาหารที่มีที่ดีต่อสุขภาพ จะส่งผลให้ชีวิตของคุณราบรื่นก้าวหน้าและมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ควรสวดมนต์คาถาหัวใจพระพุทธเจ้าเก้าห้องร่วมด้วย เจ็ด ราศีตุลผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดูเหมือนว่าชาวราศีตุลจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง พึ่งพาตนเองโดยที่ไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเลย แต่ด้วยความสามารถของคุณเองไม่มีใครช่วยอย่าไปแคร์ เพราะคุณเก่งทำอะไรสำเร็จได้ด้วยมือคุณเองแน่นอน สายมูแนะนำว่าให้ชาวราศีตุลไปช่วยเหลือสัตว์จรจัดไร้บ้านไร้เจ้าของ สัตว์ป่วยสัตว์พิการ สวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิร่วมด้วย แปด ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาคม เป็นอีกหนึ่งราศีที่พบกับการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ คือเรื่องงานเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมั่นคงกว่าเดิม สายมูแนะนำว่าให้ทำบุญด้วยการช่วยเหลือคนเจ็บป่วย ที่เขาไม่มีเงินหรือไปทำบุญกับผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ไม่ว่าจะช่วยปัจจัยสิ่งของหรือแรงกายได้หมด และช่วยสวดมนต์บทไตรสรณคมร่วมด้วย เก้า ราศีธนูผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ชาวราศีธนูบอกเลยว่าเตรียมตัวกรี๊ดได้เลย เพราะทุกเรื่องที่เป็นปัญหาหนักหัวสมองกำลังจะคลี่คลายไปด้วยดีแบบสุดโต่งไปเลย อาจจะมาช้าแต่มาแน่นอน สายมูแนะนำว่าควรทำบุญชุดใหญ่เพื่อเปิดรับดวง รับสิ่งดีๆ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นให้ทุนเด็กนักเรียนบริจาคสิ่งของอุปกรณ์ หนังสือเรียนต่างๆแก่โรงเรียนที่ขาดแคลนจะได้บุญแรงมาก แนะนำให้สวดพระคาถารัตนมาลาอิติปิโสร่วมด้วย สิบ ผู้ที่เกิดราศีมังกร เกิดระหว่าง สิบสี่ มกราถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ มังกรปีนี้จะได้รับเรื่องดีหลายอย่าง เนื่องจากดาวเสาร์ย้ายออกไปแล้ว หน้าที่การงานจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ทำงานอะไรจะมีโอกาสสมหวังมากกว่าเก่า เรื่องเงินเงินทองทองจะดีขึ้นตามมาติดๆ สายมูแนะนำว่าให้จัดสังฆทานด้วยตัวเอง สิ่งของเจ็ดอย่าง ของใช้เป็นของที่ใช้งานได้จริง ไม่จำเป็นต้องราคาแพง นำไปถวายที่วัดเก่าหรือวัดเล็กๆ ที่อยู่ใกล้บ้านหรือใกล้ที่ทำงานของคุณจะส่งผลให้ชีวิตก้าวหน้ามากขึ้น แนะนำให้สวดบทชัยมงคลคาถาร่วมด้วย สิบเอ็ด ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาถึง สิบสาม มีนาคม สำหรับราศีกุม จะโดยอิทธิพลของดาวเสาร์ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันจะเป็นบททดสอบในชีวิตของคุณ ท้อแท้ได้แต่ต้องต่อสู้ อดทนแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดี สายมูแนะนำให้เช่าพระปางนาคปรกหนึ่งองค์ไปถวายวัดพร้อมด้วยสังฆทาน ระหว่างที่ถวายให้อธิษฐานจิตให้ดี ขอให้ดาวเสาร์นำมาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ถือเป็นการทำบุญและเสริมดวงไปในครั้งเดียว แนะนำให้สวดบทขอขมาและอธิษฐานจิตด้วย สิบสอง ราศีมีน สิบ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ว้าวดังๆกับราศีมีน การทำงานโดดเด่นมาก สายมูแนะนำว่าควรทำบุญให้บ่อยยิ่งขึ้น อาจจะเป็นการบริจาคหนังสือสวดมนต์ก็ดี หนังสือธรรมะก็ดี จำนวนหนังสือต่างๆให้ลงท้ายด้วยเลขห้า ถ้าสะดวกทำบุญผ้าห่มองค์พระหลวงพ่อโสธรได้จะยิ่งดีมาก เป็นการเสริมดวงชะตา สวดมนต์บทพระคาถายอดพระกันพระไตรปิฎกร่วมด้วย เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆได้ทำบุญอะไรเพื่อเสริมดวงชะตาของตัวเองบ้าง การทำบุญและหมั่นสวดมนต์ จะทำให้ชีวิต ของเราดีขึ้นได้อย่างแน่นอน และถ้าหากเราทำตรงกับดวงชะตาของเรา ตรงกับราศีของเรา ก็จะยิ่งส่งให้บุญกุศลนั้นเกิดขึ้นมากยิ่งขึ้น